จ๊ะเอ๋ แน่ๆๆๆๆสวัสดีทุกคน TikTok ออกกฎมาใหม่ แปด ข้อห้าม ถ้าหากว่าแม่นไผเฮ็ดนี่แม่นจะถูกโดนแบนแน่นอน แปด ข้อห้ามใหม่นี่ถือว่าเป็นกฎเหล็กของ TikTok เลย ฉะนั้นแม่นไผที่ว่าเคยเฮ็ดดังคลิปต่อไปนี่แม่นว่าจะถูกแบน ฉะนั้นเบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าไปปฏิบัติคือเก่าอีกเด้อ ส่วน แปด ข้อมีหยังแหน่นะครับมาเบิ่งนำกัน หนึ่ง ข้อห้ามคือห้ามอัดคลิปอยู่ในรถบ่ว่าจะเป็นการอัดคลิปหรือไลฟ์สดอยู่ในรถที่ว่ากำลังแล่นหรือว่ารถจอดอยู่ก็แล้วแต่แม่นห้ามเด็ดขาด เพราะว่าถ้าหากระบบ เอ ไอ กวดสอบพบเห็นของ TikTok แม่นเขาจะแบนเฮาทันที ส่วนข้อที่สองอ่าฟังไปให้ดีน้องๆนักเรียนนักศึกษาแม่นไผที่ว่าใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาไลฟ์สดหรือว่าอัดคลิปหรือโพสต์ลง TikTok อันนี้ก็ผิดกฎเช่นเดียวกัน ผ่านมาอาจจะบ่ผิดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผิดแล้วเด้อฉะนั้นแม่นไผที่มักเฮ็ดเป็นประจำนั่นก็ควรหลีกเลี่ยงซะถ้าหากว่าบ่ถูกบ่อยากถูกโดนแบนนั่นเอง ส่วนข้อที่สามมีหยังแหน่อ่าข้อที่สามนี่แม่นว่า ชุดที่ว่าเป็นชุดที่เป็นอาชีพหลักบ่ว่าจะเป็นทั้งชุดทั้งเจ้าหน้าที่บ่ว่าจะเป็นทั้งตำรวจทหารชุดชุดแพทย์ชุดหยังจังซี่นี่นะ ที่ว่าเป็นชุดบ่งบอกถึงอาชีพว่าซั่นซะห้ามอัดคลิปไลฟ์สดลง TikTok อย่างเด็ดขาดเพราะว่ามันจะเป็นผิดกฎอีกเช่นเดียวกัน เอามาเบิ่งข้อที่สี่ข้อที่สี่นี่แม่นว่าเอ่อห้าม อ่าใส่โลโก้หรือว่าแพลตฟอร์มของบริษัทอื่นของเครือข่ายอื่นของอ่าอหย่างก็เป็นลักษณะแบบว่าเป็นของผู้อื่นว่าซั่นซะอัดลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดอ่าเช่นว่าเห็นบ่ในนี่โลโก้ของกินหน่อย Channel เช่นเดียวกันถ้าหากว่าไปอัดคลิปมีคลิปตัวนี้อยู่ที่เบื้องหลังของ TikTok แม่นว่าจะผิดกฎเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นของส่วนตัวแท้บ่ผิดแต่หากว่าเอาของคนอื่นมานี่แม่นจะผิดกฎเด้อฉะนั้นถ้าหากหลีกเลี่ยงได้อย่าสิเอาของคนอื่นมานำใส่เด็ดขาดมีเพียงแต่แบบว่าแชร์ไปบ่เป็นหยังแต่ถ้าหากว่าเฮาไปตั้งใจเอาของเขามานี่ก็จะผิดกฎสรุปความแล้วห้ามมีโลโก้ของคนอื่นอยู่ในคลิปหรือว่าการไลฟ์สดของเฮาเด็ดขาดอ่าฟังเบิ่งให้ดีแล้วปฏิบัติตามถ้าบ่อยากถูกแบน ส่วนว่าข้อที่ห้าห้ามเด็กน้อยต่ำกว่าอายุสิบแปดปีอ่าต่ำกว่าแนวใดห้ามอัดคลิปไลฟ์สดอยู่คนเดียวอย่างเด็ดขาดถ้าหากว่ามีพ่อแม่อยู่นำอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่จะบ่ถูกโดนแบนเด้อแต่ถ้าหากว่าปล่อยเขาเจ้าอยู่คนเดียวเช่นว่าเออตัวอย่างปล่อยเขาเจ้าดินน้ำอาบน้ำแล้วเฮาไปอัดคลิปเขาเจ้านี่ผ่านมานี่บ่เป็นหยังแต่ว่าต่อไปนี่แม่นกฎเหล็กแท้ๆของ TikTok แม่นจะต้องถูกแบนอ่านี่จื้อไว้ให้ดีห้ามเด็ดขาดเด็กน้อยต่ำกว่าอายุสิบแปดปีห้ามเฮ็ดคนเดียวเด็ดขาดเด้อเอาไปเบิ่งข้อต่อไป ห้า ข้อนี้สำคัญที่สุดสำหรับสาวๆผู้ที่มักโยกแอวใส่สะโพก ฟื้นมฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับหรือว่าอ่าโซ่อันนั้นโซ่นี่สัดส่วนที่มันเป็นเห็นได้แบบชัดเจนเฮ็ดให้หนุ่มๆเห็นแล้วตาลอยอยากเบิ่งอยากส้มไปตลอดนั้นห้ามเด็ดขาดห้ามคือห้ามใส่สุดโป๊เปื่อยห้ามใส่บิกินี่ห้ามใส่สิ่งที่แบบว่ามันยั่วยวนจิตใจเบิ่งไปแล้วเฮ็ดลักษณะแบบคือเฮาแอดมินเว้าผ่านมานี่แหละว่าเป็นการที่โซ่กระตุ้นบ่งบอกสัดส่วนที่มันหนักเกินไปอันนี้แม่นทั้ง TikTok แบนเด็ดขาดเออเต้นใส่สุดๆสั้นๆจังซี่เป็นไผที่มักโซ่แล้วก็มักเว้านะในเชิงลักษณะแบบเออมีการกระตุ้นเฮ็ดให้ผู้คนอยากนั่นอยากนี่หั่นน่ะอันนี้ TikTok มีอยู่ในกฎเหล็กอ่าแปดข้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นต่อไปนี่เป็นไผที่ว่าเคยเฮ็ดผ่านมาก็พิจารณาเอาเองถ้าหากว่าบ่พิจารณาเอาเองสองเฮาอาจจะถูกโดนแบนอย่างเด็ดขาดเลยอ่าอันนี้เบิ่งนำกันเนาะสำหรับสาวๆต้องฝากฝากไว้ ข้อที่เจ็ด สำหรับที่เป็นไผที่มักอัดคลิปอยู่ที่ ราชการห้องการสถานที่ที่เป็นของทางภาครัฐบาลบ่ว่าจะอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามีการไปอัดคลิปไปไลฟ์สดอยู่ที่สถานที่แห่งนั้นมีโลโก้ของหน่วยงานหยังต่างๆอันนี้ก็บ่ได้เด้อ
ส่วนข้อที่ แปด ห้ามอัดคลิปแสดงความรุนแรงในทุกรูปแบบบ่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สด หรือว่าจะอัปโหลดคลิปแล้วก็โหลดลงช่อง TikTok นี่ก็ถือว่าผิดกฎเช่นเดียวกัน เพราะว่า กฎเหล็กออกมาสุดนี้แม่นห้ามในรูปแบบ
หมายความว่าจะเป็นการที่ผิดข้อเฮาก็จะถูกโดนแบนถูกสแปมถูกแจ้งเตือนนั่นแจ้งเตือนนี่ถ้าหากว่าระบบ เอ ไอ แต่ก่อนนี่แม่นเพิ่นใช้ระบบอันอื่นประมวลผลต่างหากเอ่อประมวลจับภาพอ่าที่แบบว่ายังบ่ทันได้มีการทันสมัยแบบคักคือเดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวนี้แม่นว่าเพิ่นมีระบบ เอ ไอ ซึ่งว่าเป็นระบบที่ใหม่ล่าสุดของโลกเฮาเพิ่นเอาเข้ามาใน TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หากว่าอ่าระบบ เอ ไอ นี่มันคำนวณมันเป็นมันไปซอกค้นหาแต่หากถือกฎข้อใดข้อหนึ่งในแปดข้อนี่แม่นว่าเฮาอาจจะถูกโดนแบนก็เป็นไปได้ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องเล่าข่าวๆดีๆสำหรับชาว TikTok ผู้ที่เป็นสาวกของ TikTok ทั้งหลายจง ฟังและก็รับรู้ไว้ให้ดีแปดข้อเล็กในการห้ามนี่ห้ามเฮ็ดเด็ดขาดถ้าหากว่าบ่อยากถูกโดนแบนฉะนั้นแชร์ต่อๆกันไปโอเคกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามไว้เพื่อมีเรื่องเล่าข่าวๆดีๆเฮาจะมาบอกมาสอนมาแนะนำให้กันฮู้โอเคสบายดี